เฮเลน ปวราขอพูดบ้าง ต้องบอกว่ากรณีที่นางเอกแก๊งมอนะคะที่นำโดยสี่มอทั้งหลาย ได้มีการนำเสนอเป็นประเด็นดราม่าไปก่อนหน้า ล่าสุดเฮเลนค่ะนักปั้นมือทองในวงการออกมาโพสต์คลิป TikTok ซึ่งได้พูดถึงปมนางเอกมอออกมาขอโทษที่เมาท์มอยถึงเพื่อนดารา โดยเฮเลนได้พูดว่าอยากจะออกมาขอพูดหน่อยละกัน เกี่ยวกับกรณีที่เรียกร้องให้กลุ่มนักแสดงสาวออกมา พูดพาดพิงและทุกคนก็อยากจะออกมาขอโทษ แต่ก็ไม่เหมือนขอโทษค่ะ ฉันคิดว่าใจจริงเนี่ยเขาเหมือนจะไม่อยากขอโทษนะ พูดแล้วเหมือนลึกๆเนี่ยไม่ชอบขี้หน้ากันเลย ถึงออกมาพูดเป็นอย่างนั้น ซึ่งจริงๆเหตุการณ์วันนั้นก็มีอะไรมากมาย ซึ่งดิฉันก็รู้ดีว่าเพราะอะไร มีคนมาโทรเล่าให้ฟัง วงในในงานเนี่ยจริงๆมันก็เป็นยังไง ซึ่งน้องเบลล่าเองเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนชุด แต่เป็นเพราะว่าชุดน่ะมีปัญหา ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่คุณเฮเลนออกมาเปิดเผยค่ะ